อาจารย์คะรบกวนสอบถามคะว่าการสวนมนต์นะคะที่ปัจจุบันที่บอกว่าการสวดมนุย์เป็นการฝึกสติอย่างหน,นึ่งครอนักหนังสือสวนมนต์ที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่คะ่ะมันก็จะบอกไว้ว่าต้องเริ่มด้วยบทน,นี้แล้วจบด้วยบทนี้แล้วกออ็อันนี้มันถูกต้องไหมคะคือสมมติเริ่มต้นด้วยหนูจำไม่ได้เริ่มต้นอะไรแต่ว่าสจบด้วยมหากรุณิโกนาโถอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มีพระเจ้าไม่ได้บัญญัติเพราะนั้นเวลาเขาพูดมาอย่างเงี้ยยอมไปถามเขาเลยว่า ปอยู่พูตรไหนที่เขาพูดมาเพราะฉะนั้นอย่างของเราเนี่ยประโยชน์ของการสาธยายธรรมนะที่โยมเรียกสวดมนต์เนี่ยคือสาธยายธรรมผู้ชอวยตัดเวลาเจ็ดพูตรไม่ต้องไปคิดใหม่นะนะเพื่อความตั้งมั่นของพระสัตธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตเป็นอาหารของความเป็นผู้อุูตรเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทิน เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุแล้รับความง่วงได้ใครพูดเกินนี้ก็บัญญัติเพิ่มแค่เจ็ดพ้อสูตรหมดแล้วเห็หมแล้วไม่มีบอกก่อนบอกหลังก็ต้องบทนั้นบทนี้ทุกคำที่พระเจ้าหลุดมาจากปากดีหมดเขาจะทรงจำหมดตามความสามารถและภูมิบัญญาที่เขาจะจำได้เพราะมันคือคำที่ประกอบด้วยปฏิหาร เพราะฉะนั้นเวลาผู้จ้าเนี่ยปรินิพานแล้วเขาจึงต้องมาสังขยานาเน่พระมหาการสะาจึงขอรวมพระหลานห้าร้อยเพื่อช่วยกันตอบมาว่าจําอะไรที่ผู้จ้าพูดได้บ้างไหนจําได้กี่ประูตรนี่จําได้กี่ประโยคผู้จ้าไปเมืองน้นใครตามไปใครจําได้พูดมาสิเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทรงจําให้ได้มากที่สุดพร้อมๆเหมือนเราก็สืบทอดกันต่อนะไม่มีใครมาตอบคําถามเราแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาใช้อย่างนี้ คือเรียกว่าสังคยนาคือการสวดขึ้นมาในคําของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ใช่เอาคําคนอื่นที่แต่งใหม่ขึ้นมานะเขาจะจําแต่คําผู้เจ้ากันเข้าใจไหมนั้นบทหนังสือสวดมนที่เป็นพุทธวจนะจริงๆอาตมายังมองไม่เห็นเลยนะนั้นเราจะเลยเริ่มทำแล้วมันมีบทไหนที่ที่ปฏิจจสุวรรณพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเมื่ออยู่วิเวกหลีเลนผู้เดียวพระองค์สวดกฎอิทัปปัจจยตา สวดปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดวงรอบดับยมสวดแค่นี้สุดยอดแล้วตรงกับพระตถาคตแล้วพอสวดเสร็จต้องมีแบบมีแผ่เมตตาอะไรกนด้วยไหมคะมีไม่แผ่ทั้ง,งชีวิตก็นิพพานได้นะจะแผ่ก็ได้โดยนิสงได้สิเวรประการนี่แต่ไม่แผ่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้บังคับเป็นปของแถมนะบทนี้บทเดียวก็อยู่แล้วใช่ไหมคุอยู่เลยมัดเดียวอยู่ขึ้นค